ไป
ตั้งใจตั้งใจบอกเอาไหม
ติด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 
ช่วงนี้เพลง insert ไปก่อนไหม
ลองดูหลังไปกับลำโพงไอ้
ระหว่างนี้ insert ไปก่อนเลยค่ะ ถ่ายภาพนิ่งเลยค่ะ
น่ารักทุกวันเมื่อวานก็ใจ
น่ารักเนาะน่ารักทุกวัน สาธุ
โอเค
โอเคค่ะ
อ่ะค่ะก็ค่ะวันนี้มาร่วมงาน
ค่ะ
ซัมซุงค่ะเป็นไง
Bespoke AI ค่ะ ก็ค่อยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์คนณปัจจุบันมากเลย ใครๆในที่นี้ ถ้าสมมติเขาเรียกว่าไงอ่ะไม่รู้ว่าเรามีอะไรในตู้เย็นบ้าง แล้วก็ชอบประสบปัญหาแบบว่าของเสียโดยที่เราไม่รู้อะไรเงี้ยก็ซึ่งก้อยเป็นบ่อยแม่ก็เป็นบ่อยที่แบบว่าซื้อของมาให้เยอะไว้ก่อนหรือบางทีแบบเราไม่รู้ว่ามันหมดอายุเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่านี้มันตอบโจทย์คนปัจจุบันมากๆเพราะมันมีเรื่องของสุขภาพอะยิ่งเราอายุเยอะขึ้นบางทีเราคิดว่าอันเนี้ยมันน่าจะอยู่ได้อีกสัก2-3วันแหละ แต่จริงๆแล้วมันเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์ entertainment ด้วย การที่มันมีหน้าจอที่สามารถแบบว่าเป็นจุดศูนย์กลางในการที่จะแบบเชื่อมต่อกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆหรือสามารถฟังเพลงดู YouTube ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์คนปัจจุบันมากๆค่ะ ก็เลยรู้สึก happy สักเครื่องไหมคะ เดี๋ยวหนูจะกลับไปบอกแม่ แม่เป็นคนคุมเงินหนูค่ะ
โอเคฝากเลยค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Samsung Bespoke AI สำหรับตู้เย็นนะคะ ก็รู้สึกว่าตอบโจทย์ทุกคนจริง ๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันนะคะ
อ่ะพี่ก้อยเมื่อวานหนังเป็นยังไงบ้าง feedback
สุสานคนเป็นเหรอคะ ก็ดีนะ ก็รู้สึกว่า อย่างที่บอกอะมันไม่น่าจะคือพล็อตอะมันคงเหมือนตัวละครแหละ แต่มันเอามาตีความในรูปแบบที่ค้นลงไปในตัวรสสุคนมากขึ้น แล้วก็น่าจะเข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆรสสุคนน่าสงสารนะเหนื่อยเหลือเกิน ทำไมไม่ตายสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกอยากให้ทุกคนได้ลองมาดูในเวอร์ชันภาพยนตร์เพราะว่าทุกคนตั้งใจกันมาค่ะ
อย่างเมื่อวานก็มีการพูดคุยกับแฟนคลับหลังจากจบในโรงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะคะ ก็ยังไม่ได้ถามแบบ detail ของแต่ละคน แต่ว่าเท่าที่จาก feedback ก็รู้สึกว่ามันเป็นการตีความในอีกมิติหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่ามันมิติของหนังหรือว่าวิธีการเล่าอ่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนจะแปลกเขาเรียกว่าแปลกตาแปลกใจสำหรับหนังผีในยุคใหม่ค่ะ
ร้อยคาดหวัง100 ล้านเลยไหม
พี่ต้องเห็นคือมันมีอยู่3คนเนาะหนูพี่นุ่นพี่แก๊ปกอดกันออกมาจับมือเราก็ว่าได้นู่นไม่นี่ แต่ก็นั่นแหละก้อยว่า ก็มันเป็นเรื่องที่ทุกคน เขาเรียกว่าเข้าถึงง่ายจริงมันเป็นประเด็นความรักแล้วก็มันเป็นความรักที่ไม่ว่ายุคสมัยไหนก็มีสิทธิ์ที่จะเจอเรื่องนี้แม้กระทั่งในแบบช่วงยุคปัจจุบันอะไรเงี้ยก็เลยเชื่อว่าทุกคนน่าจะอินก็ขอให้ถึงแล้วกัน
อ่ะขอถามเรื่องนี้หน่อยเมื่อวานที่พี่ก้อยตอบเรื่องท็อปในวงสัมภาษณ์
ค่ะ อ๋อค่ะ
มี feedback จากเขาบ้างได้คุยเขาได้คุยกับเราบ้างไหมหลังจากที่เราตอบคำถามไป
อ๋อพี่ท็อปหมายถึงว่าเขาตอบว่าอะไรอะไรเงี้ยเหรอคะ
ไม่ที่พี่ก้อยตอบในวงสัมภาษณ์แล้วเขา
ไม่นะไม่เขาก็ไม่ได้ถามอะไรนะคะก็คือพี่ท็อปได้มาดูเมื่อวานด้วยเขาก็เป็นแบบมาแสดงความยินดีเฉยๆแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรพี่เจ๊เขาถามว่า
เออ อืม อ่า อืม
<laughs> เป็นยังไงครับเป็นยังไงเหรอ
ก็ ไม่แบบว่าแบบเออได้ดูก้อยตอบแล้วนะอะไรแบบนี้
อ่าไม่ค่ะเขาไม่ได้พูดอะไรค่ะก็ชิว
อืม อ๋อเขาก็ไม่ให้กำลังใจเราด้วยเมื่อวาน
ๆเขาน่าจะให้กำลังใจทุกคนนะคะพี่ก็มากันหลายคนค่ะหมายถึงแบบแก๊งเพื่อนๆมากันหลายคน
อืม อืม
ใช่ค่ะ
อัน จริง
เหมือน
จริงๆแบบคู่แบบเราพัฒนาไปถึงไหนแล้วการพูดคุย
ชอบมากเลยคู่เราพัฒนาไปถึงไหนแล้วเป็นเพื่อนกันค่ะก้อยกับพี่ท็อปก้อยว่าเคยร่วมงานกันในวัยหนุ่มแต่ไม่เคยได้ยังไม่เคยได้เข้าซีนหรือว่าแบบได้ทำการแสดงด้วยกันเลยก็ถามว่ารู้จักกันประมาณหนึ่ง
อืม แล้ว
เป็นกลุ่มเพื่อน
มันเหตุการณ์ไหนทำไมคนถึงคิดว่าแบบว่าเขามาจีบเรา เรารู้ตัวบ้างไหม
อ๋อ จริงๆแล้วแค่เราไปออกรายการด้วยกันเฉยๆค่ะ
อืม
แล้วมันแค่ว่ารายการนั้นน่ะเอาไปดูกันได้นะคะเพิ่มวิวให้เพื่อนชื่อรายการเพิ่มเพื่อนแล้วก็แค่ว่า
อ่า
ต้องโทรหาพี่เป้
อืม
แล้วรายการไม่ได้บอกก่อนโดยที่ก้อยต้องโทรถามพี่เป้ว่าพี่ท็อปนิสัยยังไงซึ่งมันไม่แปลกที่อยู่ดีๆสมมติหนูโทรหาพี่อะแล้วหนูเป็นเพื่อนแล้วถามพี่เป้พี่ท็อปนิสัยยังไงเขาเลยถามว่าถามทำไมคนนั้นเขาจีบหรอ
อืม อ่า อืม
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นเพราะว่าเขาไม่รู้แค่นั้นเองค่ะใช่
อ๋อ
คนก็เลยเหมือนแบบ ปั่นกระแสแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมันรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรแต่จริงๆก้อยว่ามันคือการที่เราโทรหาเขาแล้วเขาคิดไม่ถึงว่าแบบทำไมเราถึงโทรมาวะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
เออคิดว่าจะลุ้นขึ้นไหมคะถ้าคนเชียร์ต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ดูกันยาวๆดีกว่าดูกันยาวๆแต่ว่าตอนนี้เป็นเพื่อนกันเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะอีกหนึ่งเรื่อง
อ่ะถามถึง
อีกหนึ่งเรื่องเหรอคะคอน
คอนเทนต์ กับ
กับแม่แม่
เทนต์
อาดวงดาวอโยดวงใจ
ยังไงคะ
เออ
ก้อยเนตตี้ดีม
ได้มา featuring กันได้ยังไง
พี่หนูแบบคือยังไม่ on ใช่ไหมแต่ว่านี่เป็นเทปในการถ่ายทำ YouTube ที่หนูมีความสุขที่สุดเทปหนึ่งเลยแล้วหนูว่าเซอร์ไพรส์มากที่
อืม
character เรา3คนอะใกล้เคียงกันได้อย่างมากขนาดนี้คือ
อืม
หนึ่งเราไม่ได้นัดกันแต่งตัวแล้วเราก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือดรีมวันนั้นก็ใส่เสื้ออะไรไม่รู้สีสันสดใสแล้วก็เหมือนติดโบแล้วแม่โยก็จะมีความแบบเขาก็จะนิ่งๆเท่ๆแล้วแม่ดวงดาวกับนัตตี้เขาก็จะมีความคล้ายกัน
อ่า เหมือนโคกันมาเลยใช่
อ่า
ใช่เหมือนแบบมันเป็น
ไหม
อ่ะใครใครเป็นใครบ้างคะ
แม่ดวงดาวน่าจะเป็นนัตตี้ก้อยเป็นแม่โย
อ่า เออ
แล้วก็แม่ดวงใจเป็นดรีม
อ่
อืม
ซึ่งประเด็นคือ
า
character ในการนั่งรถของแม่แม่ เพราะว่าเพื่อนก้อยไม่ขับรถกันก้อยขับคนเดียวแม่โยอ่ะเขาก็บอกว่าเพื่อนเขาไม่มีใครขับรถกันเขาขับคนเดียวก็แบบ
อืม อืม ยังไม่ขับ
นี่เป็นเหมือนแบบภาพเราในอีก หลายสิบปีข้างหน้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็
อืม
อืม
เลยรู้สึกสนุกมากเลยค่ะแล้วก็แบบได้ไปทำอาหารที่บ้านแม่ๆแล้วก็ได้นั่งพูดคุยกันแบบ
อืม
ปิดรายการแล้วเราก็ยังนั่งกินข้าวกันต่ออะไรเงี้ยรู้สึกดีมากหนู
อืม
จริงๆเขา
ชอบมาก
พวกแม่ๆเขาขอคำแนะนำกับการทำคอนเทนต์จากเราไหม
อ๋อ หนูขอเขามา
ไม่แบบการทำคอนเท
อ๋
อ๋อให้แบบตรง
นต์ YouTube แบบเนี้ย
อ
ใจคุณแฟนอะไรอย่าง
เออ
วันนั้นเหรอคะวันนั้นไม่ได้คุยเชิงคอนเทนต์เลยอ่ะมันจะเป็นแบบ
งี้
อืม
ว่าแม่แม่อยู่ในวงการมาเป็นยังไงบ้างเหมือนได้มานั่งคุยกันว่าแบบแม่
อ๋อ
แล้วประสบการณ์
แม่อยู่กัน ใช่แม่แม่จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังค่ะว่าเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วเราก็นั่งฟังว่าโหสมัยก่อนเขาต้อง
อืม
มันมี condition ที่เหนื่อยกว่านี้เยอะอะไรเงี้ยแม่ก็เปิดรูปสมัยก่อนของแม่ให้ดู
อืม ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบดีอ่ะได้เหมือนได้แบบแม่แม่ในชีวิตเพิ่ม
อย่างจุด
ได้
happy มาก
เริ่มต้นคืออะไรคะจากการที่แบบมีคนเข้าไปคอมเมนต์
คลิปนั้นใช่ค่ะคลิปนั้นที่แม่แม่ไปเป็นช่วงแผ่นดินไหวแล้ว
อืม
ใช
แม่แม่ขับรถแล้ว
่ ขับรถ
ค่ะ
ก็มีคนนึงอะค่ะเขาไปพิมพ์ว่าก้อยนัตตี้ดรีม
เออ
เออ
แล้วก็เลยได้เกิดการคุยกันว่าเอ้ยงั้นเรา
อ่า
อืม
ลองมาออกคอนเทนต์ด้วยกันไหมแค่นั้นเลยแล้วพอไปเจอก็ happy มาก
อ่ะ
สนุกมาก
แฟนๆก็เชียร์แบบให้ทำละครสลับร่างเออ
ๆหรอ อุ้ยหนูอยากเล่นนะ
ใช
สักหนึ่งเรื่อง
่
คิดว่าอ๋อสิ่งที่หนูพูดตลอดว่าแบบ อยากให้พรีเซนเตอร์เข้าแม่แม่สามคนอะคือหนูรู้สึกว่า
เออ
หนูดูเดี๋ยวไปรอดูแล้วกันรายการนั้นอะแม่แม่พูดถึงความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อนกัน
มันเพลินนะ ค่ะ
แล้วหนูนั่งฟังหนูแบบหนูร้องไห้หนูรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ยาวนานมาในระดับ70ปีอะ
อืม อืม
มันเป็นเพื่อนเพื่อนต้องเพื่อนแท้อะเพราะว่าแบบมันนานมากอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกแบบ
อืม
อินกับความสัมพันธ์แม่ๆค่ะ
มีคุยกับนัตตี้ดีไหมว่าเนี่ยแหละภาพเราแบบ
เป็นแบบนี้เลย
อนาคต
คือความตลกคือมันเหมือนแม้กระทั่ง beat การพูดแล้วก็เหมือนคือมันเป็นพลังงานด้วยแบบดรีมกับแม่ดวงใจดรีมเขาจะชอบนั่งกลางแล้วดรีมเขาจะเป็นแบบเขาจะไม่ค่อยพูดแล้วเขาจะเน้นหัวเราะ
<laughs> อ่า
เออ
ซึ่งแม่ดวงใจเป็นคนนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็คุยกันว่าแบบเออเหมือนมากเลยแล้วก็เรารู้สึกว่าเขามีความสุขกับการอยู่กับเพื่อนแล้วก้อยก็เป็นคนที่มีความสุขกับการอยู่กับเพื่อนเหมือนกันก็
moment ไหนมันทำให้เราถึงขนาดแบบร้องไห้ออกมา
ดีค่ะ เดี๋ยวไปรอดูแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือถามความสัมพันธ์ของแม่ๆเนี่ยแหละ
อืม
อืม
แล้วเขาก็พูดว่าการที่เขาเป็นเพื่อนกันมาถึงทุกวันนี้เขาไม่ได้แค่ร่วมสุขอะแต่เขาผ่านความทุกข์มาด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นถึงสิ่งนั้นจริงๆว่าเขาคือคนที่อยู่เคียงข้างกันในทุกๆเรื่องที่มันผ่านมาเหมือนเพื่อนเขาพูดว่าเพื่อนอาจจะไม่ได้เยอะแยะแต่แบบมันเป็นเพื่อนที่คุณภาพอะแล้วเราอินเดี๋ยวไปรอดู
อืม อืม
อืม
โอเค
โอเค
ค่
ค่ะข
ค่ะ
ะฝากด้วยนะคะ
อบคุณค่ะ
ก็ขอภาพนิ่งฝั่งนี้ก่อนนะ
ครับ
ออนเมื่อไหร่ออน
โอเคค่ะหนึ่งสองแป๊บนึงนะ
น่าจะต้นเดือนหน้า
โอเคหนึ่งสองสามโอเคค่ะหนึ่งสองสาม
ตรงนี้เหรอคะ ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยเดินมา
ใช่เพราะว่ามันติด